สวัสดีครับวันนี้ช่างจะไปพาไปดูประตูบานสวิงครับเปิดไม่ออก ได้นิดติดป้ายไว้แล้ว เดี๋ยวจะซ่อมกัน นี่ ได้ไม่สุดครับได้นิดเดียว นี่ครับทันก็ไม่สุดได้ ครึ่ง
เรามาลองปรับดูนะครับ สรุปเรามาปรับตรงนี้นะครับ จะมีให้ปรับเป็นไขควงแบน ปรับให้มัน หนืดลงเบาแรงลง ปรับคลายออกนะครับ ก็จะไหลลื่น กว่าเดิม คลายออกอีก โอเค นะครับเรียบร้อยครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ